ดี โอ เอ อี Farm Book สมุดทะเบียนเกษตรกรดิจิทัล เป็นแอปพลิเคชันสำหรับเกษตรกรที่จะส่งเสริม ช่วยเหลือเกษตรกรไทยในด้านต่างๆ หมดปัญหาการต้องเดินทางไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรที่สำนักงานเกษตรอำเภอ เพราะกรมส่งเสริมการเกษตรได้พัฒนาแอปพลิเคชัน ดี โอ เอ อี Farm Book เพื่อรวบรวมข้อมูลของสมุดทะเบียนเกษตรกรมาไว้ในรูปแบบดิจิทัล ให้บริการแล้วในสมาร์ทโฟน ระบบ Android โดยดาวน์โหลดง่ายๆ เพียง สาม ขั้นตอน ค้นหา ติดตั้ง และกดใช้งาน เมื่อลงทะเบียนและเข้าระบบมาแล้ว จะพบกับหน้าเมนูหลักประกอบด้วย แจ้งปลูกหรือปรับปรุง ฐานข้อมูลเกษตรกร ตามที่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรเอาไว้ หากต้องการปรับปรุงแก้ไขข้อมูลก็สามารถแก้ไขได้เลย โดยสามารถแนบรูปถ่ายที่ตั้งของแปลง แจ้งชนิดพืชที่ปลูก วันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ตรวจข้อมูลแปลง กิจกรรมการเกษตรของครัวเรือน จะแสดงสถานะการแจ้งปลูก และสถานะของแปลง ข้อมูลสมาชิก หัวหน้าและสมาชิกของครัวเรือน จะแสดงรายชื่อสมาชิกในครัวเรือน ติดตามสิทธิ์ ติดตามสิทธิการเข้าร่วมโครงการและรับสิทธิประโยชน์ เกษตรกรสามารถติดตามสิทธิของตนเองได้ว่า ตอนนี้สามารถเข้ารับความช่วยเหลือจากรัฐบาลโครงการใดได้บ้าง ปัจจุบันกรมส่งเสริมการเกษตร มุ่งมั่นพัฒนาแอปพลิเคชัน ดี โอ เอ อี Farm Book พร้อมทั้งพัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อให้รองรับการใช้งานบนระบบปฏิบัติการ ไอ โอ เอส ต่อไปในอนาคตด้วย ห้าสิบ ปีกรมส่งเสริมการเกษตร ปฏิบัติกับเกษตรกรดุจญาติมิตร
การเตรียมพื้นที่เพาะปลูกโดยการเผา เผาตอซังฟางข้าว เผาใบอ้อย เผาต้นและใบข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ รู้หรือไม่ ผิดกฎหมาย มีโทษทั้งจำและปรับ และยังเกิดผลเสีย ทำให้ดินเสื่อมโทรม เกิดฝุ่นละออง หมอกควัน และก๊าซพิษ ที่สำคัญทำลายสุขภาพ โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจ ส่งผลให้เกิดโรคต่างๆ รวมทั้งก่อให้เกิดการติดเชื้อไวรัสที่ทำลายระบบทางเดินหายใจได้ง่าย เกษตรกรยุคใหม่ปลอดการเผาปลอดภัยได้ ห้า ดี
กลับมาช่วงที่ สอง ของรายการครับ มาอัปเดตข่าวสารสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำการเกษตร เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่านตอนนี้นะครับต้องมีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลาให้ตรงต่อความต้องการของผู้บริโภคนั่นเอง รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้ในช่วงนี้กันเลยครับ
นายเฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สั่งการให้กรมประมงจัดโครงการสร้างรายได้จากอาชีพประมงในแหล่งน้ำชุมชน ตั้งเป้าปล่อยพันธุ์กุ้งก้ามกรามจำนวน สองร้อยแปดสิบเจ็ดล้านสองแสนตัว ลงแหล่งน้ำชุมชนจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก แห่ง ในเขตพื้นที่ สิบเก้า จังหวัด หวังพลิกวิถีเกษตรกร สร้างรายได้ให้ชุมชน หลังได้รับผลกระทบจากวิกฤตฝนทิ้งช่วง และอุทกภัยปี หกสอง นำร่องปล่อยกุ้งก้ามกรามจำนวน หนึ่ง ล้านตัว ลงแหล่งน้ำชุมชนไปแล้ว ห้า จังหวัด ในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน นายมีศักดิ์ภักดีคง อธิบดีกรมประมงเปิดเผยว่า นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้มีข้อสั่งการให้กรมประมง ได้เร่งดำเนินโครงการสร้างรายได้ ให้พี่น้องเกษตรกรในภาคประมง ซึ่งจะมีสองโครงการหลักๆได้แก่ หนึ่ง โครงการพัฒนาเสริมทางเลือกอาชีพด้านประมง การเลี้ยงปลานิลแปลงเพศในบ่อดิน วงเงิน สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท โดยโครงการจะสนับสนุนพันธุ์ปลาและอาหารสัตว์น้ำให้แก่เกษตรกรกลุ่มเป้าหมาย จำนวน สี่หมื่นสี่พันสามร้อยสิบเอ็ด ราย และ สอง โครงการสร้างรายได้จากอาชีพประมงในแหล่งน้ำชุมชน วงเงินงบประมาณ สี่ร้อยสามสิบ ล้านแปดแสนบาท โดยโครงการจะสนับสนุนพันธุ์กุ้งก้ามกรามปล่อยลงแหล่งน้ำชุมชน จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก แหล่ง เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรโดยรอบแหล่งน้ำหันมาเลี้ยงกุ้งก้ามกราม เนื่องจากเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่มีราคาสูง เป็นที่ต้องการของตลาด อีกทั้งยังง่ายต่อการดูแล และมีศักยภาพในการเจริญเติบโต ให้ผลตอบแทนที่รวดเร็ว เพียงแค่ สี่ถึงหก เดือนเท่านั้น เหมาะสมต่อการส่งเสริมให้เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ ให้แก่เกษตรกรได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทั้งนี้ได้เน้นย้ำในเรื่องของการตลาดนำการผลิตที่มุ่งเน้นการวางแผนการผลิตให้ตรงตามความต้องการของตลาด เกษตรกรจะต้องไม่ใช่เพียงผลิตสัตว์น้ำได้ แต่จะเรียนรู้วิธีการขายและต้องขายได้ มีช่องทางการตลาดที่เหมาะสม เพื่อที่จะสร้างเป็นอาชีพให้พึ่งพิงได้อย่างยั่งยืน นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานแถลงข่าวเรื่องมาตรการช่วยเหลือและบรรเทาปัญหาหนี้สินให้กับสมาชิกสหกรณ์และสหกรณ์ทั่วประเทศที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาด โดยเปิดเผยว่ามาตรการช่วยเหลือเพื่อผ่อนปรนภาระหนี้สินของสหกรณ์และสมาชิกสหกรณ์ในช่วงสถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจและเศรษฐกิจโดยรวม ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน มีรายได้ลดลง และไม่เพียงพอต่อการครองชีพ สหกรณ์ซึ่งเป็นองค์กรธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับประชาชนทุกภาคส่วน ปัจจุบันมีสหกรณ์ หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า แห่ง สมาชิกกว่า สิบเอ็ด ล้านคน แบ่งเป็นสหกรณ์ภาคการเกษตรจำนวน สามพันสี่ร้อยห้าสิบสาม สหกรณ์ มีสมาชิกที่กู้ยืมเงินจากสหกรณ์เพื่อไปประกอบอาชีพทางการเกษตร หนึ่งพันสามสิบห้า ล้านคน จำนวนเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามจุดศูนย์สี่ ล้านบาท ซึ่งเงินที่ให้สมาชิกกู้ยืมส่วนหนึ่งมาจากทุนของสหกรณ์เอง และบางสหกรณ์กู้ยืมมาจากแหล่งเงินทุนภายนอกได้แก่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร กองทุนพัฒนาสหกรณ์และสถาบันการเงินอื่น โดยสหกรณ์ที่เป็นลูกหนี้ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ประสานขอความร่วมมือในการผ่อนผันการชำระหนี้ให้แก่สหกรณ์ที่ได้รับผลกระทบ โดยขอขยายระยะเวลาการชำระหนี้ให้สหกรณ์ไม่เกิน ยี่สิบ ปี ปลอดชำระเงินต้น สาม ปีแรก และขอสินเชื่อเพื่อการฟื้นฟูการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ สำหรับสหกรณ์ที่เป็นลูกหนี้ของกองทุนพัฒนาสหกรณ์ขยายระยะเวลาการชำระหนี้ในสัญญาที่ถึงกำหนดชำระตั้งแต่ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขยายให้ชำระได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งสหกรณ์จะต้องผ่อนผันขยายระยะเวลาการชำระหนี้ให้แก่สมาชิกผู้กู้เช่นเดียวกัน ส่วนกลุ่มเกษตรกรที่เป็นลูกหนี้กองทุนสงเคราะห์เกษตรกรจะได้รับการขยายระยะเวลาการชำระหนี้ที่ครบกำหนดชำระออกไปอีกหนึ่งปี สำหรับสัญญาที่ครบกำหนดชำระหนี้วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ให้ขยายระยะเวลาการชำระหนี้ออกไปจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกลุ่มเกษตรกรจะต้องขยายระยะเวลาการชำระหนี้งดคิดดอกเบี้ยและค่าปรับกับสมาชิก โดยสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่ขอขยายเวลาการชำระหนี้สามารถยื่นคำร้องได้ที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดทุกจังหวัด
จากการ ลด หรืองดส่งค่าหุ้น สามพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท สหกรณ์ สองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท สหกรณ์ออมทรัพย์ เก้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ถ้ารวมกันแล้วก็ถือว่าเงินก้อนนี้เป็นเงินที่มหาศาลได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นเงินที่พี่น้องของสหกรณ์เนี่ยจะได้กลับไปสู่กระเป๋าของตัวเองนะคะ โดยที่ว่ายังไม่ต้องเอามาชำระหนี้ ลดค่าใช้จ่ายของสมาชิกจากการที่สมาชิกได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่า หกพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท นะคะ อันนี้ที่จะส่งให้กับพี่น้องสหกรณ์ ซึ่งไม่ต้องเอาเงินตรงนั้นนะกลับเข้ามาให้กับสหกรณ์ แต่เงินอันนั้นจะอยู่ในกระเป๋าของท่านทุกๆคนนะคะ เป็นกระจายออกไป ลดจำนวนลูกหนี้ด้อยคุณภาพ โดยคนตรวจบัญชีหรือสหกรณ์เนี่ย เราจะไม่ทำให้บัญชีของท่านเนี่ยติดลบในการที่จะขาด ถ้าบัญชีติดลบเนี่ยมันจะขาดการช่วยเหลือจากสหกรณ์ แต่อันเนี้ย ถึงจะไม่มีการผ่อนชำระ แต่บัญชีจะไม่ติดลบนะคะ สามารถที่จะดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ต่อไปได้
ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยภายหลังเป็นประธานประชุมมอบนโยบายและแนวทางการดำเนินงานเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหาภัยแล้งและสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ณกรมพัฒนาที่ดินว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดินเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของปัญหาภัยแล้งและสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงมอบนโยบายในการดำเนินงานช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือโดยต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการดำเนินงานต้องทำแบบบูรณาการร่วมกับหน่วยงานสังกัดอื่นๆเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนั้นมีพื้นที่ทำกินมีอาชีพที่มั่นคงซึ่งอาชีพเกษตรกรรมเป็นหนึ่งอาชีพในการขับเคลื่อนประเทศให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้และฟื้นตัวโดยเร็วพร้อมพัฒนาดูแลดินให้มีคุณภาพพัฒนาแหล่งน้ำเพิ่มจำนวนปรับปรุงดูแลบ่อจิ๋วเพื่อให้ได้ผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพที่ดีเนื่องในช่วงเวลานี้ไม่สามารถลงพื้นที่จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ไม่สามารถไปดูแลและรับฟังถึงปัญหาของพี่น้องเกษตรกรได้หากมีการออกปฏิบัติงานนอกพื้นที่ขอให้มีการป้องกันตัวเองและสิ่งสำคัญที่สุดในการแก้ปัญหาและป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า คือต้องดูแลรักษาสุขภาพตนเองให้มีสุขภาพแข็งแรงและมีความรับผิดชอบต่อสังคมหากเป็นบุคคลในกลุ่มเสี่ยงทั้งนี้ได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานปฏิบัติงานภายใต้ประกาศที่ทางรัฐบาลกำหนดแต่ต้องไม่กระทบกับการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรหากมีแนวทางมาตรการหรือโครงการในการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ในปัจจุบันให้รีบดำเนินการแจ้งมายังส่วนกลางเพื่อจะได้มีการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง
การแก้ปัญหา ในเรื่องของภัยแล้งนะครับซึ่งกรมพัฒนาที่ดินนะครับมีหน้าที่ในการที่จะแก้ปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ นอกเขตชลประทานนะครับโดยภารกิจของเราณเวลานี้ในการทำ บ่อน้ำขนาดเล็กให้กับนะครับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทยนะครับซึ่งณเวลานี้เนี่ยงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรากำลังมีการที่จะนะครับ ขุดบ่อขนาดจิ๋วให้พี่น้อง ในเขต นอกเขตชลประทานนะครับ ของปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่นอกจากนั้นก็ยังกำชับในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้มันต่อเนื่องที่ได้รับผลกระทบต่อจากปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อย่างต่อเนื่องนะครับในการที่จะให้พี่น้องนะครับ มาหันมานะครับปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยนะครับรวมถึงการปลูกพืชปุ๋ยสดไม่ว่าจะเป็นปอเทืองหรือประเภทถั่วต่างๆนะครับ ครับก็คือณเวลานี้บ่อขนาดจิ๋วที่เรามีทั่วประเทศไทยณเวลานี้เกือบ สี่แสน บ่อเนี่ยนะครับ ไอ้บ่อผมให้มีการสั่งการให้สำรวจพัฒนาที่ดินทุกจังหวัดให้สำรวจว่า บ่อประมาณ สี่แสน บ่อยังใช้การได้หรือเปล่า นอกจากนั้นยังจะต้องนำนวัตกรรมใหม่ๆเข้าไปใช้ไม่ว่าจะการขุดสะดือบ่อนะครับเพื่อเอาน้ำใต้ดินนะครับให้มาใช้ให้มากที่สุดแทนที่เราจะรอน้ำจากฝนอย่างเดียวนะครับ
ส่วนในช่วงหน้านะครับเรามีเทคนิคดีๆจากสำนักงานปฏิรูปที่ดินหรือว่าสปก.รายละเอียดน่าสนใจขนาดไหนติดตามได้ในช่วงต่อไปครับ
การเตรียมพื้นที่เพาะปลูกโดยการเผา เผาตอซังฟางข้าว เผาใบอ้อย เผาต้นและใบข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ รู้หรือไม่ผิดกฎหมาย มีโทษทั้งจำและปรับ และยังเกิดผลเสียทำให้ดินเสื่อมโทรมเกิดฝุ่นละออง หมอกควัน และก๊าซพิษ ที่สำคัญทำลายสุขภาพ โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจ ส่งผลให้เกิดโรคต่างๆ รวมทั้งก่อให้เกิดการติดเชื้อไวรัสที่ทำลายระบบทางเดินหายใจได้ง่าย เกษตรกรยุคใหม่ปลอดการเผาปลอดภัยได้ ห้า ดี